ต้องบอกว่า
อันนี้ครับอันนี้ครับมะขาม
ผมเองยังอยากยกขึ้นรถเลยครับต้นนี้
ใช่
ถือว่าแบบ
ทำเป็นซากไว้
มาดูใกล้ๆนะครับต้นนี้ คือแกะซากแบบอารมณ์แบบ
ใช่
ญี่ปุ่นอารมณ์จีนอะไรอย่างเงี้ยน่ะ มะขามต้นนี้โอ้ยอันนี้คือรากเขาใช่ไหมครับ
รากเขาครับ
อันนี้น่าจะเป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับพี่จารย์
ใช่
ดูนะครับดูอันนี้เป็นซากนะครับเป็นซาก
อันนี้ไม้เอามาจากพี่เขาอีกที
อ๋อ
ใช่เราก็มาบิดยอดเอาหน่อย
บิดนี่ครับ สวยมากนะต้นนี้
ใช่ครับ
อารมณ์แบบ อันนี้เลยอ่ะ ต้นนี้พี่จะปล่อยเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ผมเปิดอยู่แค่ 5,500 ครับ
5,500นะครับ
ใช่ครับ
มะขามโอ้โห
กระถางจีนเหมือนเดิม
ดูนะครับ
ใช่ครับ
สวยมากเลย ต้นนี้ อยากเห็นตอนติดฝัก
<laughs>
<laughs> นี่มาดู
นี่ครับอันนี้ก็มะขามอีก
อันนี้ก็มะขาม
ใช่ก่อหินน้อยๆ ใช่ครับราคาไม่แรงครับ
นะครับไม่แดง
ใช่ครับ
อันนี้ชาฮกเกี้ยนมาแอบ
อ๋อผมตัดมาจากไอ้ต้นนู้นอ่ะเอามาลองมาเสียบไว้
อ๋อเอามาเสียบ เสียบก็ติด
มันก็ขึ้นนะ
อ๋อต้นนี้ก็เป็นมะขาม
ใช่ครับมะขามครับ
นี่ก็สวยมากเลยนะกระถางก็สวย
ใช่ ก่อหินเล็กๆถ้าเอาไปใส่กระถางเล็กๆจะสวยกว่านี้ครับ พอดีกระถางทรงนี้มันเหลือใบหนึ่งผมก็เลยมาใส่ใช่ครับ
เอาใส่เลย โอ้มะขามสวยมากต้นนี้พี่จา
อันนี้อยู่แค่
ตั้งไว้
3,500 ครับ
3,500 เองนะครับ
ใช่ครับ
นี่กระถางด้วยเหรอ
ยังกระถางจีนด้วยครับ
นี่ให้ทั้ง 3,500 คือได้กระถางด้วย
ใช่ครับ กระถางจีนด้วย
โอ้
ไม้ยังไม่จบนะครับต้นนี้ต้องทำยอดอีกแล้วทำกิ่งรายละเอียด
3,500
คือไม้เขายังไม่จบอะครับ
3,500 แต่ก็ซื้อเอากระถางไปก่อนก็ได้
ใช่
<laughs> โอ้กระถางก็สวยมากนะ
ใช่ครับ
3,500 อันนี้โอ้โหมะ
อันนี้มะขามครับมะขามตกใช่
ขามต กอินเดีย
ใช่
นี่ก็สวยนะโอ้โหกระถางพี่จามีแต่สวยๆทั้งนั้นอ่ะ
ใช่ครับ กระถางจีน
จีน
ก็คิดซะว่าซื้อกระถางแถมต้นไม้ครับ
<laughs> ตัวนี้พี่จาไปเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้ 2,500 ครับ
2,500นี่
ครับ
มันจะติดฝักอยู่ใช่ไหมพี่หรือก็
มันเคยออกดอกนะ
มันเคยออกดอก
ใช่แต่ไม่เคยติดฝัก เคยออกดอก
ก็ไปลุ้นเอา
ใช่ครับ
ก็
อันนี้ถูกสุด 2,500
อ๋อถูกมาก
ใช่
2,500 นะครับ
ถ้าบางคนไหนตอนเก่งไปตอนเอาตรงนี้เลยนะ เอาไว้ตรงนี้เป็นรากเลยจะสวยมันเป็นโขดตุ้มๆอ่ะ
อ๋อ
นี่
นี่ครับ
ใช่
โอ้ต้นนี้
ใช่ อันนี้ต้องมาดูทางหน้าครับ
มาดูต้นนี้ครับ นี่
นี่ครับ
อันนี้
อันนี้ก็เป็นไซครับ
ไฟอะไรครับพี่จ๋า
อันนี้เป็นไซตัวธรรมดาไซอังกฤษเนี่ยครับ
อ๋อ
ใช่
ไฟใบแหลมเนี่ยเนาะ
ใช่ครับไซอังกฤษ
ไฟอังกฤษ
ลูกสีส้มๆครับ
อ๋อ นี่ต้นนี้ก็สวยนะครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็เกาะหินรากแน่นทะลุ
กระถางก็สวยๆต้นนี้ก็
รอบดี ครับ อันนี้ยังไม่จบครับยังไม่จบ
ยังไม่จบ
ใช่
เราทำอยู่แต่ว่า
ใช่
ก็ปล่อยแล้วก็อยู่ที่ประมาณ
เปิดแล้วครับ ก็อันนี้เปิดอยู่ 4,000 ครับ
4,000
ครับ
โอ้ราคาน่าฟังมากเลยครับ 4,000
4,000
นี่สวยสวย
ต้องไปทำรายละเอียดอีกนิดหน่อย
โอ้อันนี้
อันนี้ตรุษจีนครับ
ตรุษจีน
ใช่ครับ
นี่ครับ
เป็น
มันต่างกับเฟื่องฟ้ายังไงครับพี่จ๋า
ใบเขาจะกระชับกว่าครับเฟื่องฟ้ามันจะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อเฟื่องฟ้าจะใบใหญ่ๆกว้างๆออก
ใช่ ใช่ถ้าสาวิตรีเขาช่อก็จะเป็นพุ่มๆใช่แล้วใบเขาจะเล็กกว่า
ใบสาวิตรีช่อจะเป็นพุ่ม แต่ว่า ตรุษจีนก็จะเป็นใบ
ตรุษจีน ใช่
ออกแหลมๆหน่อยเนาะ
ใช่
นี่ครับวิธีสังเกตเนาะแต่ดอกก็คล้ายๆกัน
ครับผม คล้ายๆกันครับคล้ายๆกัน
ดอกก็มี3 กลีบ 4 กลีบนะ
ใช่
นี่ครับ
อันนี้มันตายไปครึ่งหนึ่งก็เอามาทำไว้เหลือแค่นี้เดี๋ยวก็เข้าลวดแล้วก็ดัดแล้วก็ตัด
อ๋อ โอ้ ตัด
คุมอีกทีใช่
คุมฟอร์มอ๋อนี่ครับ ตัวนี้ก็ปล่อยอยู่ที่
ก็ปล่อยครับอันนี้ก็คิดว่าขายกระถางไปก็ 3,500
ขายกระถาง 3,500 <laughs> นี่มาดูต้นนี้
ครับ นี่ครับ
อลังการมาก
อันนี้ก็มะขามครับ
โอ้โหสวยมากนะครับมะขามต้นนี้
ใช่ ใช่
โอ้ย
เป็นกระถางจีนดูได้สองหน้าเลยครับสองฝั่ง
อ๋อฝั่งนี้ก็สวยอ่ะ
ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ก็ดูได้
ต้นนี
อัน้นี้
ก็อายุน่าจะหลายปีอยู่เหมือนกันนะครับพี่จ๊ะ
ก็หลายปีอยู่ครับ
น่าจะเป็นไม้เพาะเมล็ดใช่ไหมครับ
มะขามตัวใช่ครับ
กระถางก็สวยมาก <laughs>
ใช่ครับกระถางจีน
ต้นนี้ก็ราคา
ก็หลักพันครับ 8,500
8,500 นะครับ
ครับ
ราคาอยู่ที่ 8,500 นะครับ
ครับ
สวยๆนะตกกระถาง กระถางก็สวย
ใช่ครับ กระถางก็ สายตังค์แล้วครับ
คือแมทกันหมดเลยขายแค่ 8,500
เรา ขายตามสภาพต้นไม้ด้วยแล้วก็ตามสภาพกระถางด้วยกระถางนี้ก็มีตำหนินิดหน่อยถ้าคนไหนรับได้ก็โอเคครับถ้าคนไหนรับไม่ได้ก็จะเปลี่ยนใบใหม่ก็ได้แล้วแต่
อ๋อ เออ อ๋อผมก็ไม่เห็นเลยนะว่ามีตำหนิมันมีนิดเดียวเอง
ลูกค้า ใช่ครับมีตำหนิ ถ้ามีเราก็จะบอกว่ามีครับถ้าผมเห็นนะ
อ๋อ
ถ้าผมไม่เห็นก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกัน
8,500 ต้นนี้โอ้
<laughs> ใช่ครับ อันนี้ตำหนิแค่นี้นิดเดียว
อ๋อนี่กระถางสวยมากนะ
ใช่ครับ
โอ้มะขามมีแต่สวยๆนี่มาดูมะขามอีกต้นหนึ่ง
ใช่ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งมะขาม อันนี้รากแล้วก็จะบิดข้างบน เหลือเป็นกระถางจีนเหมือนกัน
นี่โอ้โหมะขามต้นนี้
นี่ ใช่ อันนี้ยังไม่จบรอหัวทำหัว
ดูบิด ดูการบิดนะครับบิดได้สวยมากเลย
ม้วน
<laughs> บิดม้วนม้วนมาแล้วก็มาสร้างตรงนี้
ใช่ครับ
ตรงนี้จะทำ
ผมจะทำเป็นยอดครับตอนแรก
ยอดอีกเหรอครับ
ผมเลยดึงไว้
อ๋อ
ตอนแรกให้มันขึ้นตรงๆมันไม่ขึ้น
อ๋อ
จริงๆอยากได้มีอีกชั้นหนึ่ง
อีกชั้นหนึ่งแล้วก็ทำหุ้มตรงนี้
ใช่แล้วก็ทำยอดขึ้นอีกไปอีกชั้นหนึ่งแต่มันยังไม่ยอมขึ้นให้เลยผมเลย ได้แค่นี้
อาจจะไปก่อนก็ได้ครับ
ใช่
<laughs> ต้นนี้
ต้องไปสร้างเอาครับสร้างหัวเอาบางคนไม่ถูกใจก็ไปเขียงใหม่ตัดยอดเขียงหัวใหม่
ต้นนี้พี่จ๋าตั้งไว้เท่าไหร่ครับนี่
อันนี้ ผมเห็นว่ามันบิดดีผมก็เลยเปิดไว้สัก12,000ครับ
12,000นะ
กระถางจีนเหมือนกัน
ก็ต่อรองได้แหละ
ต่อรองได้ครับผมใช่เพราะไม้ยังไม่จบแต่ว่าโครงสร้างเขาสวยต้นนี้
รองได้ สวยจริงครับโครงสร้างคือบิดหายากนะครับที่จะบิดไว้อย่างนี้นะ
ใช่ แล้วต้นเขาไม่เล็กจนเกินไป
มันต้องทำไว้ตั้งแต่เล็กจนหลายปีอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ
เท่าไหร่นะครับ 8,500
อันนี้12,000ครับ
โอ้ยโทษเอาใหม่
12,000ครับ
อันนี้เท่าไหร่นะครับ
12,000ครับ
12,000นะครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้
ใช่
นี่ ดูมาดูต้นต่อไปนะครับ
ใช่